ชาวเน็ตส่งกำลังใจหลังเห็นภาพผู้ว่าหมูป่า ซูบผอมจนจำไม่ได้ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีเกิดน้ำท่วมอย่างหนัก ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นวงกว้าง ขณะที่โลกออนไลน์ตามหา และถามถึงนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ที่ไม่เห็นหน้าเห็นตา หรือออกมาดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งได้รับคำตอบว่าขณะนี้ท่านผู้ว่านอนรักษาตัวหลังการผ่าตัดใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช สาม สัปดาห์แล้ว และระหว่างที่รักษาตัวก็ยังได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ประสานสั่งการท่านรองผู้ว่าอยู่เป็นระยะ ผู้ว่าหมูป่ายังฝากแอดมินมาบอกทุกคนว่าถ้าหายเมื่อไรพร้อมลุยเหมือนเดิมและล่าสุดมีรายงานว่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย กลับมาลุยงานได้เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือสุขภาพและรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยทางเพจ พี อาร์ Thailand ได้เปิดเผยว่าผู้ว่าหมูป่าออกโรงพยาบาลแล้ว หลังผ่าตัดใหญ่ อาจผอมไปบ้าง แต่ร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ทำให้มีพลังสู้ต่อ อีกไม่นานพร้อมลุยเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com